นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ของอีกขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ เป้าหมายคือเลขสี่ร้อยห้าสิบ เป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วไปไพ่ดำอ่ะย่างย่างไว้เขาไว้เขาท่านไว้เขา เดี๋ยว สักครู่สักครู่ ไว้เขาไว้เขา
แปดเพียงแปดเพียงก็ยังนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไอ้เก๊กอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวบางนาที่จัดให้นี่มันมือไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ลูกน้อง
ไว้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 ท่านไว้ไว้ไว้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
ร่องไอ้ร่องมันเสียเงิน ที่ไล่ดูเขาอ่านไหม สามร้อย ว่านนี่มันจะนอนว่าน ยังไงสามร้อยยังสามร้อย อ่านแล้ววัง หาโมง
อ่ะเรียบร้อยไปเดอะมอสเดอะมอส เรียบร้อยแล้ว ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ ขอให้ทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้าจงโชคดี
เพียงเสียงมา
สาม สองหนึ่งไป ถอดตัวได้ไปเลยนะครับ ออกตัวลมนะครับ โอ้ยนั่งอีกจักหน่อยกับบ่นั่งเนาะ พอหางกะหากป่ะเนี่ย ตัดฟากอีกตั้งหาก เป็นไฟตัดฟากนะครับ เจย รักเจ็ด หางอยู่ด้านขวาของควันสุดนะครับแลนแซงหัวเลยบาด เจ้าไปอยู่ใสผู้สาวเสียไหลคือบ่เห็นหน้า ตั้งแต่คำไผ่ทะลุฟ้าเสียทีผาดผากองดากออกทาน ไปทางเขาออดหลอด หางกับหัวตีคู่กันมากครับ จุดที่เอาคะแนนคือ ด้านทางด้านขวานะครับ ตอนนี้หัวแซงหางแล้วนะครับ หัวหนี หางจี้นะครับ หัวกับหางไปที่หอดก้อนกันนี่ หางจี้หางจี้ แซงได้หรือบ่ได้ หัวหนีหางจี้ บ่มันเป็นบั้งไฟตัดซากนะครับ